ผมสวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวตรง นี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ อือหือ ตรงเจียงแสนครับ ตรงเจียงแสนครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นบริเวณ ที่พักนะครับ อันนี้ติดกับ ริมโขงเลยนะครับ บรรยากาศโอ้โหเหมือนอยู่ในทะเลนะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่ในทะเลนะครับ นี่ครับ เป็นสไตล์นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนครับ ทะเลนะครับ โอ้โห นี่ถ้าตอนกลางคืนนี่ไทยเหมาะขนาดเลยครับ ถ้าตอนกลางคืนนี่ไทยเหมาะขนาด อันนี้ขนาดตอนเย็นนะครับ ตอนเย็น ตอนนี้เวลาสี่ห้าโมงอยู่ครับ แต่บรรยากาศเหมาะขนาดนะครับ โอ้โห มองลงไปอันนี้ข้ามฝั่งไปนะครับ ฝั่งมาหรือฝั่งลาวนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่เชียงแสนนะครับ บรรยากาศสวยงามคือขนาดนะครับ รับรองว่าถ้าใครได้มาแล้วต้องติดใจนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ บรรยากาศสบายๆตรงนี้ครับ เจียงแสนเจียงไฮ้นะครับ โอเคครับ ยังไงขอปิดคลิปตรงนี้กันนะครับ ไว้มารีวิวใหม่นะครับ สวัสดีครับ